เดี๋ยววันนี้มาทดสอบกล่องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะอันนี้ของติดรถนะครับเป็นรถเทสอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง ใบเมื่อกลางวันนี้ครับ K03H01 นะครับเห็นไหมมีรายการว่าไฟไม่ออกหัวเทียนเนาะ เดี๋ยวลองเปิดกุญแจนะครับฟังเสียงจะมีเสียงกุญแจปั๊มติ๊กทำงาน ทำงาน นะครับทำงานเสร็จปุ๊บแต่ว่าพอเราสตาร์ท ไฟหัวเทียนไม่ออก โอเคเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันครับเดี๋ยวมาดูหลังจากทำการซ่อมแล้วเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เราซ่อมแล้วเนาะอันนี้กล่องใบเดิมนะครับไฟไม่ออกเทียนเรามาดูอีกทีนึงครับหลังจากซ่อมแล้วเนาะไฟเป็นไง เปิดกุญแจก่อนลืม เสียงปั๊มติ๊กปกติ มาแล้วครับไฟหัวเทียน โอเคเรียบร้อยครับผม ใครมีปัญหานี้ก็สามารถ ส่งมาซ่อมได้นะครับกล่องอาการคือปั๊มติ๊กทำงานแต่ไฟไม่ออกหัวเทียนครับผม มาติดเครื่องกันนะครับว่าเป็นไงครับหลังจากที่ซ่อมกล่องแล้วนะอันนี้ใบเดิม โอเคลองสตาร์ทดูแล้ว โอเคเรียบร้อย ติดเลยครับผม พร้อมส่งกลับครับผม ติดเรียบร้อย ใบเดิม เสียไฟไม่ออกเทียนเนาะ โอเค สนใจส่งมาซ่อมได้นะครับผมกล่องไฟเสีย